นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ แอดมินเดินทางมาก็มาเห็นรถจอดเต็มเลยครับ เพิ่นมาร่วมทำบุญกัน ก็คิดว่างวดนี้ก็คงสิโชคดีนะครับสำหรับแนวทางของสำนักสงฆ์นะครับ เป็นแนวทางโชคลาภ ของพี่น้อง ที่ได้ร่วมกันนะครับ พร้อมใจกันมาเฮ็ดมาสร้างนำกันนะครับโดยอาศัยเงินเทวดานะครับ ทางช่องของเขานี่บ่แพ้ช่องอื่นอยู่แล้วนะครับเรื่องของน้ำใจนะครับ เป็นคนดีมีน้ำใจมักทำบุญนะครับ สายบุญ งวดนี้พระอาจารย์เพิ่นว่าให้แต่ละช่องนะครับ ให้แต่ละช่อง รับผิดชอบไปเลยนะครับคันมีพี่น้องทำบุญก็ให้โอนเข้าบัญชีทางช่องนะครับให้ทางช่องรวบรวมเลยแต่ละช่องนะครับ งวดนี้รู้สึกว่าสิมีหลายช่อง ที่ได้นำเอาแนวทางของเพิ่นไป เผยแพร่ นะครับ เดี๋ยว สิมีช่องใดนั่นแอดมินสิพาพี่น้อง เข้าไป ติดตามเบิ้งนะครับ นี่สิมี ช่องนนทิยาพารวยน้องอั๋นพารวย นะครับของอาจารย์นาบุญด้วย นะครับ เดี๋ยวเขา ไปกราบพระอาจารย์ขอแนวทางน้ำเพิ่น นะครับเดี๋ยวแอดมินสิไป พูดคุยกับพระอาจารย์เพิ่นแล้วก็ขอแนวทางจาก ปลายปากกาของเพิ่นเลยนะครับ ให้เพิ่นเขียนให้กับมือให้พี่น้องเห็นเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ 7 5 15ตัวนี้15ตัวนี้ได้ยินว่าเต็มด้วยในตัวนี้ ตัวนี้ได้ยินว่าเต็ม เต็มก็ผ่านไป แต่เนี่ยนี่ซุ่มนี่แม่นบ่ละเลข ซ้ำนี่ มี92อยู่นี่ห้อยไว้นี่ตัวหนึง บ่ต้องมองผ่านแล้ว92กับญาติ29 92คือกัน หลักๆเลขข่อยมันที่เข้าตัวนี้ ซื้ออยู่ใน3ตัวนี่แหละ เลข บ่โตดบ่โตดกะตรง คันว่า2ตัวบนกับ2ตัวล่าง ลงทุนบ่ยากดอก
35คันบ่ได้ก็ปล่อยไปก็บ่ต้องเสียใจ
ปล่อยไป มันเต็มมันแห้งเลขตัวนี้มันบ่ออก
ครับ
ข่อยกับเบิ่งได้เจ้ากันเขาปิดอ่ะ
เจ็ด ปล่อยไปก็ซื้อบ่ได้ 35 ก็ซื้ออยู่บ่ปู่
ซื้อโลด
ผมสิไปกาฬสินธุ์อยู่ครับ มื้อนี้ผมสิไปหาลอตเตอรี่อยู่
บ่จะซื้อกำนี้แล้วขอยย่าน
ผู้ใดสิฝากก็ฝากเด้อ ไปกาฬสินธุ์มันหลาย
29 ก็ให้เอาบ่
เอา ก็มันเลข 35 นะ แต่ว่าตัวเน้นละวงกลมให้
หรือว่า 35 29 สิเป็นล่าง
ของบ่มีหักเด้ ปีกายได้ออก 062 เทื่อพุ้นเด้
แม่นอยู่ครับ
ข่อยก็กล้าบอกสองเทื่อ เขาเงินข่อยจนหัวแตกขนาดนั้นเนาะ
106 สองเทื่อรถ
นี่ อ๋อ นี่ 35 นี่ ถ้าเขาบ่รับกลับไปเบี้ยงเป็น 29 92 ก็ได้เลข ซื้อกลับสะบนล่าง กับมาแห้งกับปล่อยมัน เอาตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่ ถ้าสมมุติว่ามันเต็มนี่ เอาตัวนี้ขึ้นมาใส่นี่ ซื้อตัวนี้หาตายก็บ่เจ๊งเลขนี่ เอาสองตัวนี้ขึ้นมาใส่เรื่องนี่ นี่ ใส่ซุมนี่ เบี้ยงอยู่นี่ นี่ เลขนะ มันมีหางเดียวเลข อย่าไปเบิ่งให้มันซับซ้อน
ครับ
มาหมื่นคนข่อยเขียนจังซี่ แล้วบ่มีโค้งสุดท้าย โค้งเดียวจบ จบ ลงทุนนะ น่าลงทุนพร้อม บ่เบิดเงินหลายพร้อม
เอาวาง เจ้าค่อย
แต่เขาว่าบ่ 15 กับ 75 แน่นๆ รถบอกเอฟซีเลย
เขาท่าอยู่
พ่อตาผมก็มาเลย เป็นไรอยู่
เอาเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ใส่เต็มๆ มาซอยกันสร้างนะครับ มาซอยกันสร้าง
พ่อตาของงวด
บ่ 15 กับ 75 เขา 15
สำนักสงฆ์ซอยเพิ่นนะครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้องเอฟซี
นี่เป็นงวดที่ 3 ของช่องเฮานะครับ ที่สินำเอาแนวทางโชคลาภนะครับ ไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็นำไปพิจารณานะครับ ได้ครับ ได้ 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 เชิญเลยครับ ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ
บ่แม่น เขาไปเบิ่งในช่องอยู่
อ๋อ ครับ
อันหยังก็มนทิยาอีหยัง อ๋อ เข้าไป
มนทิยากับเขาครับ ครับผม อ๋อ ขอบคุณหลายๆ สาธุ นี่ก็เป็นพี่น้องนะครับ ผมที่มาร่วมทำบุญกันนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีการก่อสร้างไปพร้อมนะครับ มีการก่อสร้างพร้อม นี่คือศาลาที่เพิ่นกำลังก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับเงินที่พี่น้องได้ร่วมบริจาคมาก็ขออนุโมทนาสาธุนำพี่น้องนะครับเด้อนะครับ วันนี้แอดมินมีโอกาสได้เดินทางมาที่สำนักสงฆ์นะครับ มาถ่ายทำพื้นที่จริง ให้พี่น้องได้เห็นนะ แล้วก็สินำเอาตัวเลขโชคลาภไปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้พิจารณาในแนวทางโชคลาภนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิได้เบิ่งตัวเลขนำกันว่าเพิ่นสิได้ตัวใด เข้ามาแล้วนะครับ แปดงวดนะครับ สำหรับเลขสำนักสงฆ์นะครับ แอดมินก็สืบเสาะอยู่ตั้งโดน จะค่อยรู้จักหม่องอยู่ที่ไปที่มานะครับ นี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ช่างก็เฮ็ดงานนะครับ ช่างก็เฮ็ดงานไปนะครับ ซุมญาติโยมมาร่วมทำบุญเพิ่นก็มาคือกันนะครับ ส่วนตัวเลขนะครับ ส่วนตัวเลข ตัวเลขก็ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ ตัวเลข แอดมินก็เปิดเผยตัวเลขให้เห็น พี่น้องก็ขอเชิญร่วมทำบุญนำกันเด้อครับเด้อ ถึงสิโชคดีหรือบ่โชคดี จั่งใดเฮาก็มาร่วมกันทำบุญนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ ตัวเลข แอดมินสิให้เบิ่งนะครับเด้อ นี่เป็นตัวเลขของพระอาจารย์สำนักสงฆ์นะครับ 715 75 15 35 ห้อย 29 ไว้พร้อมกันว่านะครับ พี่น้องพิจารณาเอานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับความเชื่อและความศรัทธานะครับ บุญวาสนาเงินเทวดานะครับ บุญวาสนาเงินเทวดานะครับ ผู้ใดบ่มีบุญก็สิบ่ได้นะครับ เมื่อพี่น้องได้บุญนะครับ ได้เงินเทวดาแล้วก็อย่าลืมนะครับ ซอยกันมาร่วมทำบุญ โดยผ่านทางช่องนะครับ พระอาจารย์เพิ่นให้ผ่านทางช่องเลยนะครับ เพิ่นว่าให้ผ่านทางช่องเลย ผ่านทางช่องของเฮงรุ่งเรือง 59 Channel มาเลยนะครับ พี่น้องนะครับ คันเฮาอยากได้โชคลาภ เฮาอยากมีบุญ เฮาก็ต้องสร้างบุญร่วมกันซะก่อนนะครับ เป็นแนวทางตัวเลขโชคลาภของสำนักสงฆ์นะครับ เอาจ่อๆ ซื่อๆ ว่าสำนักสงฆ์นะครับ เอา โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ อยู่ดีมีแฮงนำกันทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ พี่น้องเพิ่นมาหลายนะครับ มาทำบุญแต่ละมื้อ ก็หวังว่าท่านคงสิโชคดีนะครับ มีแฮงกันทุกท่านทุกคนครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ